ทีนี้ตัดหญ้าที่พื้นที่หินกองครับใช้รถไถถึงสี่คันด้วยกันนะ
ก้มกราบมาลาที่ยาย ด้วยความคิดหวัง ลูกจึงเสสัง มาลัยพวงนี้ แม้เรียงราบหยดน้ำตา อย่าจง
ถึงแล้วนะฮะ ตัดหญ้าสวนปาล์มน้ำมันนะฮะของ ท่านปลัด ดุกนะฮะแดงรักษานะครับ ในพื้นที่ของ หมู่บ้านหินกองครับตรงนี้ครับเข้าทางหินกองนะฮะ ใช้รถไถสี่คันครับวันนี้ นะครับ ใช้รถไถถึงสี่คันด้วยกันนะครับ โอ้ปาล์มน่าจะประมาณสัก เจ็ด เจ็ดปีแปดปีได้ไหมฮะเนี่ยตอนนี้ นะฮะ นำขบวนโดยหลงในรถไถครับแล้วก็ตามด้วยนิวรถไถ นะฮะ แล้วก็ตามด้วย คุณบูรถไถนะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยอรถไถนั่นเองนะฮะ โอ้ พื้นที่เยอะพอสมควรนะฮะ ต้องใช้รถไถถึงสี่คันด้วยกันทีเดียวนะครับ สภาพ สภาพหญ้าก็ประมาณนี้ฮะ หรือว่า ประมาณเกือบถึงคอนะฮะจากระดับหญ้าที่สูงสูงแต่ว่าเป็นหญ้าไม่ ไม่หนาไม่หนาหญ้าไม่หนานะฮะ เป็นพื้นที่ป่าปาล์มทั้งนั้นเลยนะแถวนี้ปลูกปาล์มทั้งนั้นเลยนะครับ ปาล์มค่อนข้างจะขาดคอนะฮะ ดูจากสภาพ ยังมองไม่เห็นทลายสุกเลยหรือว่าเพิ่งตัดก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะตัดไปอาทิตย์แล้วแหละเพราะว่าทางใบเริ่มแห้งแล้ว โอ้ พื้นที่กว้างครับ โอ้มีสระน้ำด้วย มีพื้นที่จอดกันแล้วฮะ โอ้โห อันนี้ นิวรถไถฮะโอ้ดันที่เตรียมที่จะ วางผ่านหน้ากันแล้วตอนนี้ โอ้รถไถฮะ นิวรถไถฮะ นี่ก็คือลงในฮะ นี่ฮะ โอเคครับเตรียมวางผานไถเตรียมทำงานกันครับ นี่ฮะลักษณะงานนะฝุ่นเยอะมาก วันนี้มาใช้รถไถทั้งหมดสี่คันนะ โดย นำทีมโดย คุณ วินัยรักษานะฮะ แล้วก็ โอ้ ฝุ่นเยอะมากมากเลยฮะ ใช้รถไถทั้งหมดสี่คันฮะ เดี๋ยวไปดู ท่านนิวแป๊บนึงฮะ โอ้นี่ฮะ สภาพการทำงานของ ท่านนิวฮะ หรือว่าสุธิรัตน์ในรักษานั่นเอง นะฮะฝุ่นเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวไปดู สภาพรถของท่านนิวกันดีกว่านะฮะ โอ้นี่ปั่นทางเลยนะฮะ นี่ฮะ สภาพท่านนิว <laughs> โอ้ย โอ้ ร่างกายไม่ได้ฝุ่นนะวันนี้เรามาอาบฝุ่นกันนะฮะ โอ้โห
ความร้อนขึ้นแล้ว ความร้อนขึ้น
ฮะ
ความร้อนขึ้น
เมื่อเช้าเป่าฝุ่นมาเป่า โอ้โห กลับกลับ นี่กลับบ้านไปนอนได้เลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ย ผมก็ไม่น้อยหน้านะ
เยอะเหลือเกิน
ฝุ่นเยอะ
ความร้อนขึ้นนะ
ความร้อนขึ้นแล้วฮะนี่สภาพ แอล ห้าศูนย์หนึ่ง แปด เอส พี ของท่านนิวหรือว่าท่านอาจารย์นิวนั่นเองฮะ ความร้อนขึ้น ปั่นทางขนาดนี้โหดๆฮะ ลักษณะงานโหดๆฮะ โอ้ โอ้โห ฝนตกแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ โอ้ แต่ว่างานก็ ยังดำเนินการต่อไปฮะ เป็นงานตีทางปาล์มด้วยนะครับ ยังใช้ทีมงานรถทั้งหมดสี่คันนะฮะ <coughs> ฝนตกเราก็ลุยกันนะฮะ ถึงจะฝนตกไงเราไม่หวั่นนะฮะวันนี้ <coughs> เป็นตัดหญ้าป่าปาล์มน้ำมันครับแล้วก็ ปัดทางปาล์มร่วมด้วยนะฮะน้องครับ โอ้ โอ้ ฝนหยุดตกแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ ก็ลุยงานกันต่อฮะ ยังทุกคันยังทำงานปกติครับตอนนี้ ตีทางปาล์มหมดเลยนะทั้งทั้งสวนเลยนะครับ โอ้ นี่ฮะ ที่จากเหตุการณ์ที่ฝนตกเมื่อกี้นะครับน้ำนอง น้ำเต็มหมดเลยนะครับ อยู่ครบนะครับทั้งสี่คันนะ เนี่ยฮะอิทธิพลของน้ำฝนนะฮะเหลืออีกนิดหน่อยฮะใกล้เสร็จแล้วฮะ เหลืออีกหนึ่งสองสามประมาณสี่ร่องอ่ะ สี่ร่องก็เสร็จแล้วนะครับ นะฮะ สภาพโดยรวมครับผม โอ้น้ำเพียบ นะฮะเริ่มลงเม็ดมาอีกแล้วนะครับฝนนะฮะ สำหรับ ต้นปาล์มเล็กๆที่อยู่บริเวณโคนเนี่ยฮะเราก็ แซะออกนะฮะ แซะออกด้วย ครับ ถ้าอันไหนแซะได้ก็แซะนะ โอ้ นกกระยางเพียบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะพื้นที่หินกองนะฮะ ของอ่า พี่ดุ๊กนะฮะหรือว่าปลัดดุ๊กแรงรักษานั่นเองนะฮะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับแล้วครับผม ฮะนำหน้านั้นหลงในนะฮะ วันนี้ก็ได้คนละห้าชั่วโมง นะฮะ โอเค กลับบ้านกันดีกว่าครับพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดติดตาม นะฮะช่องของคนสวนสตูดิโอด้วยด้วยนะครับผม คนสวนสตูดิโอนะครับผม นี่ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ